ตอนนี้เราอยู่ที่วัดดงดินแดงนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาเอ่อเอาถังแล้วก็เอาอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อมาทำ เอ่อผ้าป่ามาให้วัดนะครับ นี่คือบรรยากาศของวัดดงดินแดงที่เราจะมาทำผ้าป่ากันวันนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นวัดแรก ๆเลยนะเอ่อที่พ่อกับแม่มานะครับ ก็คือมาตั้งแต่ที่เขายังไม่มีวัดไม่มีพื้นที่อะไรแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบแค่ตึกเล็กๆเนี่ยมันจะมีแบบตึกตรงนู้นจะเป็นตึกเล็กๆนะครับ แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ก็คือมีการขยับขยายขยับขยายขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็มีวัดมีโบสถ์มีอะไรแบบนี้นี่เขาจะมาสร้างที่ตรงนี้นะครับเนี่ยจะมาสร้างเป็นโบสถ์ตรงบริเวณด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมาทำผ้าป่า เนี่ยผ้าป่าของช่วงวัน เอ่อเทศกาลนะครับ นี่เลยเขาจะมี ด้านหน้า มีก่อเจดีย์ อยู่ด้านหน้าก่อเจดีย์ทรายนะครับ เนี่ย ก็จะมาสร้างตรงนี้เพิ่มเติม จริงๆอ่ะเขามีการมาทำผ้าป่ากันไปแล้วเมื่อวานนะครับหนึ่งชุดนะครับ ก็คือพ่อกับแม่ก็มาทำกับเขาไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นผ้าป่าที่เป็นแบบเอ่อของแม่โดยตรง เพราะว่าตอนก่อนหน้านะครับ แม่เนี่ยมีการผ่าตัดคอ พอแม่ผ่าตัดคอปุ๊บเนี่ยพี่สาวเนี่ยพี่สาวพี่ปิ่นนะครับ เสื้อสีชมพูเนี่ยก็เลยบนบนไว้ว่าถ้าแม่หายเนี่ยจะทำผ้าป่ามาถวายวัดนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือแม่ออกมาเอ่ออาการดีขึ้นนะครับ เราก็เลยจะทำผ้าป่าเพื่อที่จะมาถวายวัดที่เอ่อพี่สาวได้บนบนไว้นะครับ ว่าให้แม่หายดีนี่เลยนี่คือบรรยากาศของวัดนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ได้มาทำนะวันนี้จะมาเอาอุปกรณ์ก่อน ก็จะมีถัง แล้วก็พวกไม้เดี๋ยววันนี้ก็จะไปตัดเนี่ยให้พ่อพาไปตัดต้นกล้วยนะครับ เพื่อที่เอามาปัก แล้วก็เอาเงินไปเสียบอะไรแบบนี้นะ ก็จะเป็นแบบกองผ้าป่าเล็กๆของบ้านเราเองนะ <laughs> ไม่ได้จำนวนเงินเยอะแต่ว่าเป็นเ, เงินที่ พี่สาวบนไว้นะครับแล้วก็จะมาสมทบช่วยพี่สาวด้วยนะครับ นี่เลยบรรยากาศ ประมาณนี้ ให้ดูบรรยากาศร่มรื่นมากเลยก็คือ เหมือนแบบเขาเรียกอะไรอะ แต่ก่อนเนี่ยเนี่ยบริเวณด้านเนี้ยแต่ก่อนน่ะจะมีแค่ตรงเนี้ยไม่มีประมาณแบบอาคารเดียวหรือสองอาคารเป็นอาคารเล็กๆอ่ะตรงนู้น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 แต่ก่อนเนี่ยมีตรงนู้น มีอาคารเล็กๆตรงนู้นแล้วก็ห้องน้ำแค่นั้นนะสองอย่าง ผ่านไประยะเวลาหนึ่งก็คือคนก็จะมาแบบช่วยกัน บริจาคสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมาเนี่ยครับแล้วก็บริจาคซื้อที่อะไรเงี้ยก็จะขยับขยายเนี่ยตรงข้างๆแต่ก่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบ ไร่นานะครับก็จะเป็นนาอะไรเงี้ยนาของเราก็จะอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับเนี่ยก็คือเขาก็จะมีการขยายสร้างเนี่ยเดี๋ยวจะมาสร้างตัวนี้เพิ่มเติม ไป เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวจะไปไร่เพื่อที่จะไปเอาต้นกล้วยกันนะครับ มาไปทุกคนเดี๋ยวพาขึ้นมาดูก่อนนะด้านบน โอ้ยนี่ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นี่ อ๋อ ก็จะสร้างศาลา เนี่ย ทำผ้าป่าเพื่อที่จะมาปูกระเบื้องมาแบบสร้างตอนนี้ก็คือได้ประมาณนี้อยู่นะครับ ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เนี่ยเมื่อวานเมื่อวานพ่อก็มา วันนี้ก็มาอีก อือฮึ อืม กว้างมาก นี่เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาเนี่ยทำผ้าป่าเพื่อที่จะมา ปูกระเบื้องมาทำอะไรเงี้ยนะครับภายในอาคารเป็นวัดที่แบบพ่อกับแม่เนี่ยร่วมก่อตั้งกับ คนในหมู่บ้านขึ้นมาแบบตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่มี พระอยู่แบบไม่กี่รูปแล้วก็แบบ ไม่มีตึกไม่มีอาคารอะไรเลย จนตอนนี้ก็คือขยับขยายขึ้นมาได้เยอะละ นี่ก็จะมีแบบพระสาธุ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับเพราะว่าต้องแบบ เหมือนรับผ้าป่ารับบริจาคมาเรื่อยๆเพื่อที่จะสร้างไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละบรรยากาศ จะเอามาทำจะเอามาสร้างตรงนี้เพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างนอก อืม อู้ นี่ สาธุ เนี่ยจริงๆในวัดก็ยังอาจจะแบบ เหมือน สิ่งต่างๆก็อาจจะยังไม่ได้เยอะ เหมือนวัดอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นแบบวัดเงียบๆเนี่ยอยู่ท่ามกลาง ไร่ไร่มันนะ <laughs> อันนี้คือฝั่งนั้นไร่อ้อยนะครับก็จะมีแบบเอ่อตรงนู้นก็จะเป็นไร่อ้อยไร่มีแต่ไร่ไร่หมดเลยฝั่งนู้นก็เป็นไร่อ้อยแล้วก็ไปทางนู้นก็จะเป็นนาเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นแบบป่าต้นยูคาลิปตัสอะไรเงี้ยครับ ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะมีถังแล้วก็การ โพเงินโพทอง อันนี้เหมือนดอกกระเจียวนะ
เนาะดอกกระเจียว
เออ เป็นดอกกระเจียว เดี๋ยวจะกลับไปเอาต้นกล้วยแล้วก็ใส่แล้วเอาเงินไหนใส่
มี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 เตรียมไว้แล้ว
<laughs> มีมีเหรียญมาประมาณร้อยเหรียญนะใช่เหรียญบาท อุ้ย มีมะม่วงด้วย
นี่ไงแกเขาเอาไปกินบ่มกิน
อุ้ย ลูกนิดเดียว
เฮ้ย นี่มันกระต้นนิดเดียวเองอ่ะ
เฮ้ย
นี่
ลูกนิดเดียว
ที่ต้องการเขียวเสวย
ต้นนิดเดียวกันนี่
เดี๋ยวมันใหญ่ก่อน
โหดูขนุนต้นนี้
ไหนไหนไหนอุ้ยมะม่วงเขียวเสวย
ได้ได้กินละ
ตัดไปกินครึ่งลูก <laughs> แล้วก็เหลือไว้อีกครึ่งลูก <laughs> เขียวเสวยเขียวเสวย อุ้ยดู อุ้ยต้นนิดเดียวก็ออกลูก อืมอุ้ยนึกกล้วย ขนุนก็มีนะขนุนสุกยังอ่ะ
บ่มีหรอก
โอ้ขนุนอันพุ่นมันสิสุกก็ได้ผลต้นพุ่น
ไหนต้นต้นไหน
นู่นนะ
ต้นนุ่นเหรอ
โอ้ตัวนู้นไม่อร่อย
ต้นน้อยแม่ลอยเท่าต้น
หมอ
ตัวนู้นไม่อร่อย
ต้นนี้เลยจ้ะ
โอ้คือจังบ่มีต้นงามจะ โอ้นี่เอาตัดเอากล้วยเนี่ยไปใส่รถไปพร้อมกิน
ไหน
นี่กล้วย
อุ้ยกล้วยสุกแล้วอ่ะ <laughs> กินหน่อยเนี่ยกินนู่นเอ่อกินหน่วยสุกมันจากหน่วยนะ นี่นะข่อยเอาหน่วยนี่ข่อยเอานี่นี่ สุกยัง
สุกสุกไป
สุก
เขียวเสวย
โอ้ยมันบ่ค่อยสุกปานใดอ่ะ
สุกแล้วเหลี่ยมปะนะเอา
มึงอย่าพันใหญ่
โอ้
นี่ไงสองโลไงลูกละสองโลอ่ะ
ลูกละสองโลอุ้ยลูกใหญ่มาก
อันนี้แค่โลกว่า
อุ้ย
อันนี้เต็มที่
ลูกใหญ่จัง โอ้เต็มเลยอ่ะต้นนิดเดียวก็ออกลูกแล้วเนาะอุ้ยออก วางกระดินเลยอ่ะ
ใช่
อุ้ยลูกนี่อุ้ยใหญ่จังเลย
มันรู้ละสองโลป่ะ
ไปเอาไปกิน เอาไปจิ้มพริกเกลือแล้ว
นี่นี่ไปเด็ด
เนี่ยเนี่ย
โอ้กล้วย
โอ้ลูกอุ้ยปล่อยปล่อยอุ้ยลูกใหญ่อุ้ยนี่ไง ใหญ่จังอุ้ย
มันมัน
เนี่ย โอ้เต็มเลยอ่ะ
สันสันกล้วยสุกคาเกลือ
กิน อุ้ยดูนี่ อุ้ยลูกใหญ่จังเลยเอาไปกินแบบพริกเกลือวันเนี่ย
ได้
หาเบิ่งต้นไหนงาม
แต่
อุ้ยเนี่ยโอ้
แต่มันไม่อันนี้
เอาต้นนั้นเป็นยังไงเนาะ
อุ้ย
นั่นน่ะต้นนั่น
อุ้ยดูดิน่ากินมากเลย
ต้นเดียวต้น
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น
โอ้ยสามกล้วย
ตื่นเต้นเกิน อุ้ยนี่ลูกใหญ่มากเลยอะ ลูกใหญ่สุดได้สองกิโลต่อลูก
ต้นนั่นแหละเป็นตังนั่นก็ม่วง
ต้น
โอ้เต็มต้นเลยอะทุกคน
ต้นต้นเตี้ยๆใหญ่ๆ
นั่นดิ
ไหนกล้วย ไหนกล้วยสุกนี่ไงกล้วยสุก นี่
เด็ดไปเถอะ
อืม
เอาตัวมันมีลูกนึงอ่ะ
<laughs>
ยังอ่ะมันใหญ่กว่ามันยังไม่เต็มที่เปรี้ยวหรอกนะ
อืม
ตัดเอารถเนาะ
มะม่วงมะม่วงดกเนาะ
บ่ได้ขุดได้นี่ตัดเอาเลยได้นี่
อืม
อยู่ที่พื้นเต็มเลยมะม่วง
เข้าไป
อืม อันนี้ต้นทุเรียน เอ่อ ปิน ทุเรียนอะไรนะ
ทุเรียนเทศ
ทุเรียนเทศ <laughs> ต้นทุเรียนเทศทุกคนนู่น มีลูกอยู่ข้างบนนู่น ลูก
ใบมันจะรักษาโรคได้ตั้งหลายอย่างเนี่ย
นี่แล้วลูกมันล่ะ
ลูกมันเขาเอาไปกินแล้ววะลูกมันนี่ไง
นู่น ข้างบนนู่น
เออลูกมันก็กินได้มันจะออกมีรสเปรี้ยวหน่อยนึง
เต็มเลยอ่ะ อืม ต้นทุเรียนเทศ
นี่เอาต้นนี้บ่ได้ตินี่
พ่อทุเรียน พ่อทุเรียนเทศกินได้หรือยัง
กินได้แล้ว
นั่นน่ะลูกนั่นน่ะกินได้แล้วสัน
เอาเถอะ
มันขันต้อยถ้ามันล่วงกันกินเอาต้นเอาต้นนี้บ่บ่ดีติ
อืม
มันหน่อยไปวะมันหน่อยดอกเนาะ
อืม บ่หน่อยนะ อันนั้น
เออเอาต้น
บ่น้อย
อันต้นนี้ก็ได้
นี้ก็ได้ต้นนั้นมันน้อยพอ
เอาถือไป
อันนี้ก็จะมี นี่ต้นเงาะ อันนี้ เอามาสร้างบ้านให้หลานนะครับ กำลังสร้าง ให้ให้หลานกับเหลนมาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่ไร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพด อันเนี้ยมี ต้นเงาะ ดู สงสารน่ะ <laughs> เขาพยายามที่จะออกลูกอยู่นะเนี่ยเล็กๆเนี่ยเห็นนะ เนี่ย แต่ว่าคือ พ่อเขาไม่ได้แบบดูแลนะก็ปลูกแบบปลูกไปอย่างนั้นแหละ คือให้มันออกเองอ่ะ อันนี้คือเคยกินต้นนี้อร่อยมากเลยนะแบบหวาน เป็นแบบเงาะโรงเรียนอะหวานกรอบอร่อยมากเฮ้ยนี่ขนุนก็ลูกใหญ่แล้วเนี่ย นี่ อันนี้คือสร้างบ้านให้หลานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดข้าวโพดก่อนหน้านี้ กิโลละสองบาท ฝั่งด้านนี้ปลูกก็ปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดไปถึงตรงนู้นนะครับ แล้วก็หักไปกิโลละสองบาทโอ้ถูกมาก อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะปลูกมันสำปะหลังแล้วจะใช้ระบบน้ำหยดเอาก็คือเปิดเดี๋ยวเขาจะไปปั่นน้ำตรงนั้นครับ ขุดบ่อบาดาลบ่อบาดาลนี้ไม่ลึกนะทุกคนบ่อบาดาลตื้นๆ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้เจาะลึกถึงสามร้อยเมตรนะ เจาะนิดเดียว ไปไปเดี๋ยวไปดูนะฝั่งด้านนี้ อู้ย ไปอันนี้ก็คือ เรามา เก็บ มาเอา ของเพื่อที่จะไป
เมื่อวานมันล้างไว้หน้าบ้าน
ทำบุญ นี่
สองลูกก็เต็ม
เรียบร้อย
เราได้ต้นใหม่แล้ว
อืม เออต้นนี้สวย
ต้นนี้สวยมาก พ่อมีแต่คนมาต้นนี้สวย
เออตอนนี้อยู่ที่ตลาดนะครับเออกำลังมาแลกเงินกันนะมากดเงินแล้วก็มาแลกใบยี่สิบใบห้าสิบใบร้อยแบบนี้ครับเพื่อไปใส่ต้นผ้าป่าที่เราจะไปทำบุญวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อมาแลกเงินเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะไปตลาดตรงนี้ตลาดเขาเรียกว่าตลาดน้อยนะครับมันก็จะมีเป็นแบบขายของขายเอ่อพวกอาหารสดต่างๆก็จะมาซื้อของไปทำกินเย็นนี้ด้วยนะครับ ไป ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในตลาดนะครับก็จะเป็นตลาดสด เอ่อตำบลแชะนะครับ ก็จะมีเนี่ยของขายเยอะแยะเลยฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นแบบว่าของแห้ง หมี่โคราชอะไรต่างๆนานานะด้านนี้มีขนมด้วยมีร้านขนม ร้าน ผัก ผลไม้ เออเดี๋ยวดูพี่สาวเขาจะซื้ออะไรไปทำกับข้าวกัน <laughs> เยอะเฮ้ยมีกะทิ อาหารทะเลก็มี อืม ซื้อปลา นู่นฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบ ร้านขนมนะครับมีเนื้อวัวอันนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ เดี๋ยว ช้อปปิ้งกันก่อนนะครับที่ตลาดตำบลแชะแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านไปไปทำต้นเอ่อผ้าป่ากันนะครับตอนนี้แลกใบห้าสิบแลกใบร้อยอะไรต่างๆมาแล้วนะครับ นี่ทุกคนเรามาซื้อขนมขอบคุณครับนี่เรามาซื้อขนมไข่นะสามถุงหนึ่งร้อยบาทเรียบร้อยแล้ว ไปเดี๋ยวเรา ออกไปด้านนอกกัน เนี่ยเขาก็จะมีแบบ ร้านขายของเยอะแยะเลย พี่สาวซื้อของคาวนะแล้วก็ซื้อของหวาน น่ากินมาก โอ้เต็มเลย
พ่อกล้วยน้ำว้าสักหวี
ของกิน อืมดู เนี่ยมีแบบ ของใช้ของกินของ ประ ประจำวัน อืมนี่มีกล้วย โอ้ มะม่วงมะม่วงน้ำดอกไม้ โอ้ผักเยอะแยะเลย ใช่เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนี้กัน มันมีส้มด้วยมะละกอก็มี ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับ นี่ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วนะครับนี่ก็จะมีของใส่ก็จะมีกระเทียมหอมมีข้าวมีมีมีเกลือมะนาวพริกเอ่อ น้ำมันน้ำปลาแบบนี้นะครับนี่เนี่ยก็จะเราก็จะแบบนี้แล้วก็เนี่ยต้นกล้วย ต้นกล้วยเราตัดมาแล้วที่เราตัดมาตอนเช้านะครับก็จะมีสองต้นเดี๋ยวเอ่อเตรียมเตรียมแบบ นี่อันนี้ไปที่ไปเอามาจากวัดเมื่อเช้านะครับก็จะมีแบบเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราก็จะมาใส่กัน นี่ไปแลกมา ทุกคน ดูไปแลกมา ดูนี่ไปแลกมาใบห้าสิบกับใบหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้คือเห็นนิดเดียวนี่แบบ ตั้งหลายบาทนะ
เห็นซื่อๆกับเสือเนาะคนเฮาเนี่ยเขาเว่าเห็นเราเสือเด้อ
สำหรับเราเดี๋ยวก็ มีของพี่สาวของพ่อของแม่ด้วยนะฮะนี่เลย
นั่นว่า
นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา ทำอ่าเราต้องเอาเราต้องเอาเงินด้วยทองด้วยเราต้องเอาสองแบบ
นี่ก็เอาเอาทองห้าสิบเงินห้าสิบ
นี่มี มีทองด้วยเงินด้วย ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราใส่สองใบ ทอง ทองหนึ่งเงินหนึ่ง เท่าไหร่วะเออเออ นี่เดี๋ยวเรา ไหนวะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ <laughs> กระเป๋า ปิดบลง บ่แม่นว่าเงินเยอะนะใบ <laughs> ใบมันเยอะแต่ว่าจำนวนมันไม่เยอะ จำนวนใบมันเยอะ
ของฉันน่ะร้อยใบอะคิดดูแค่สองพันเลย
นี่ ไหนวะ ใบห้าสิบใบ
เอาจำนวนหลายๆนี่แหละเนาะแม่เนาะ
หนึ่งร้อยไหนล่ะนี่ ขอดูก่อน นี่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 เราจะเอามาทำ ผ้าป่า นี่ อ้าวเขาใส่ลายนั้นแล้วนึกว่าแบบ นึกว่าใส่แบบนี้ ใส่ลายนี้ นี่ โอ้ย จะได้ไหมเนี่ย เฮ้ <laughs> ใบทอง แล้วก็ต้อง ใส่ใบทองโอ้โห แลกธนาคารมานะเนี่ย ขนาดแลกธนาคาร <laughs> ใบ ใบโอ้โห
เนี่ยของฉันน่ะตรงสวยมากเพราะว่ามัดไว้นานมากเก็บทีละใบโต้งใบใบโต้งใบ
แลก แลกธนาคารแต่ว่าใบเก่ามาก
หนูหนูเบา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 
โอ้โห
เขาถ่ายนั่นอยู่
<laughs> นี่อันนี้แบงค์ห้าสิบนะครับโมนี่อันนี้แบงค์ยี่สิบ นี่แบงค์ยี่สิบ โอ้อันนี้แบงค์ห้าสิบ อันนี้ยี่สิบอันนู้นแบงค์หนึ่งร้อย ผลงานทำไป โอ้ อันนี้สวยนะ <laughs> สีนี้สวย โอ้ เดี๋ยวทำต่อ นั่นต้นกล้วย
ว้ายเพิ่นบ่ให้ทางน้อย เพิ่นว่า เฮียนนี่ เฮียนนี่คือสิหลาย
<laughs>
แต่จะไม่เพิ่นก็ให้มาสองร้อยพุ่น
เออ <laughs> มีแต่ไม้ ใหญ่มา
อันนี้ของแม่ใหญ่เอาเป็นผู้ผู้เสียบ่เอง ใบห้าร้อย เสียบตึงเทิงถีบของแม่ใหญ่เสียบตึงสูงกว่าหมู่
กำลังสิสั่ง สั่งเฮียนมาทันได้แล้วอยู่ เอาไปต่อ
ล้างแล้วล้างแล้วแล้วก็บ่ต้องไปอยู่ดอก ไปอยู่อันอย่างเงี้ย ล้าง
ตอนนี้เวลา สิบโมงเช้านะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะกำลังเดินทางจากบ้านนะครับเพื่อที่จะเอ่อไป ทำบุญเนี่ยก็คือ เดี๋ยวจะขนคนอันนั้นก็จะเป็นแบบขน ผ้าป่านะครับแบ็ค แบ็คแบ็คอ้าวแล้วเราเราต้องขึ้นกับใครนะ <laughs> แล้วใครไปขึ้นนะผู้ใด ตอนนี้เวลา สิบโมงเช้านะครับมาถึงที่วัดแล้วนะครับอันนี้คือต้นผ้าป่าของเรา นี่แล้วก็ เป็นแบบ ที่บ้านกันนะครับเป็นภายในครอบครัวนะครับก็จะนี่เลยครอบครัวทั้งหมดเลย พากันมาเนี่ยเราจะไปสร้างศาลาด้านหน้านี่นะครับก็คือมาสมทบทุนเพื่อที่จะสร้างปูกระเบื้องอะไรแบบนี้ด้านในนะครับที่พามาดูเมื่อวานนะครับนี่คือบรรยากาศของวัดที่ ให้ดูเมื่อวานนะครับ นี่เลยไปเดี๋ยวเราไปทำบุญกัน
มาเข้าพรรษาโยมก็มาอีกนะมันจะได้แล้วเสร็จเร็วๆถือว่ารวมโดยกันไม่จำเป็นต้องมีมากมีมายโยมเรา รวบรวมครอบครัวเราได้นะโดยเฉพาะวันนี้ถือว่าเป็นกรณีพิเศษ นะเป็นวันมหาสงกรานต์วันครอบครัว นะเสียดายนะโยมมันวิกฤตโควิดกลัวไหมโยมเมื่อเช้าในเสียงผู้ใหญ่สุพีประกาศถึงครบุรีแล้ว มาถึงมาบตะโกเอหรือยัง <laughs> ยังเนาะ <laughs> มันคงไม่มาด้วยบุญบารมีของเรา มันมาไม่ถึง
มีมีแต่เหรียญบาท
ครับก็ ขอขอบคุณนะครับท่านทุกท่านนะครับที่ เล็งเห็นวัดดงดินแดงนะครับ ได้มาร่วม ทอดผ้าป่าด้วยนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับกับท่านนะครับ ครับก็ทางวัดดงดินแดงนะครับก็ ยังจะได้สร้างอีกเยอะนะครับก็ ท่านมาครั้งนี้ก็คงจะมีครั้งต่อไปนะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมมาถวาย ทอดผ้าป่าในวันนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ขอฝากนะครับฝาก คุณตาเนาะก็บอกว่าลูก ทำอะไร YouTube เนาะ ทำ YouTube อยู่ก็ขอฝากนะครับนะ ประชาสัมพันธ์ กับทางวัด ด้วยก็ได้นะครับก็ขอฝากนะครับเผื่อ มีผู้ใจบุญ ได้รับทราบนะครับก็อยากจะมาร่วมทำบุญกับทางวัด นะครับ ทางวัดก็ต้องการจะสร้างอีกเยอะนะครับทาง ที่เขาก็ยังไม่ได้จ่ายนะครับ ที่ข้างหลังศาลาข้างหลัง ข้างหลังที่ป่าอ้อยนะครับ ก็ยังไม่ได้จ่ายเขานะครับ นะครับก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะครับก็ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมา ถอดเงินออกจาก ต้นผ้าป่านะครับ นี่เลย
นั่งสมาธิกับใส่ทุกอย่างสมาธิทุกวัน
เอารถอีแตกขน
เรื่องมาได้ก็คือพ่อใหญ่ลอยละผู้หนึ่งตัวสำคัญ
นี่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำบุญผ้าป่า ของครอบครัววันนี้นะครับ นี่เลยเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ เนี่ย อาจจะพาไปเดินดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ที่พามาชมเมื่อวานนะครับ ก็จะเนี่ย เขาก็จะมีเป็น ด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้คือเอ่อที่ จะ มาสร้างนะครับ เนี่ย ก็จะมาสร้างปูกระเบื้องสร้างอะไรต่างๆ คือตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ก็จะมีผ้าป่ามาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็จะมีคนแบบมาทำผ้าป่าต่างๆเนี่ย ถ้าใครสนใจก็คือสามารถที่จะ ค้นหาได้นะครับ วัดดงดินแดง ตำบลมาบตะโกเอน อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ก็คือทั้งหมดที่มาทำบุญกันนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ